สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาพบกับ 10 อันดับความฝันบอกโชค ใครฝันแบบนี้บอกเลยว่าโชคดีมาแน่นอนนะครับผมอาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับหรือว่าได้โชคจากการที่เราทำงาน จากการที่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ทุกๆวันนะครับ โชคหรือว่าดวงที่เรากำลังจะเกิดในอนาคตเนี่ยนะครับ ก็กำลังไปในทิศทางที่ดีแน่นอนนะครับมาเริ่มกันที่อันดับที่1เลยนะครับ อันดับที่1นะครับ คือฝันเห็นเด็กนะครับ ฝันเห็นเด็กนะทารกขาวอวบสมบูรณ์นะครับ ฝันนี้จะบอกให้คุณรู้ว่าคุณจะได้ลาภนะครับ ในการเงินนะครับ หรือได้บุตรในเร็ววันนะครับ ก็คืออาจจะได้บุตร คือฝันเห็นเด็กเด็กก็อยากมาเกิดแล้วครับก็ในความเป็นจริงเนาะนะครับ ก็อาจจะมีคนกำลังอยากจะมาเกิดกับคุณอยู่นะครับ แต่ถ้าไม่ได้มาเกิดนะครับ แน่นอนคุณจะได้โชคจะได้ลาภนะครับ อาจจะเป็นลาภจากงานนะครับ หรือเป็นลาภจากลาภลอยนะครับ ลาภที่คุณไม่คาดฝันนั่นเองนะครับ ส่วนเลขนำโชคก็จะเป็นเลข3นะครับ2นะครับ ฝันเห็นเพื่อน หลายคนบอกว่าเอ๊ะฝันเห็นเพื่อนโชคดีจริงๆหรือเปล่านะครับ เพราะว่ากลัวว่าฝันเห็นเพื่อนนี่อาจจะบางตำรานะครับ อาจจะบอกว่าถ้าฝันเห็นเพื่อนเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนหยิบยืมเงินนะครับ บางตำราอาจจะมีบอกอย่างนั้นนะครับ แต่นี้ฝันเห็นเพื่อนเนี่ยนะครับจัดอยู่ในอันดับ ฝันโชคดีเหมือนกันนะครับ ฝันดีจัดอันดับอยู่ในฝันดีนะครับ ฝันเห็นเพื่อนเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นฝันเห็นเพื่อนที่อยู่ไกลนะครับ หรือฝันเห็นเพื่อนที่ตายไปแล้วนะครับ จะหมายความว่านะครับ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีจากมิตรทางไกลนะครับ หรือข่าวดีในหน้าที่การงานนะครับ และการค้านะครับ ยิ่งถ้าฝันเห็นเพื่อนที่ตายไปแล้วเนี่ยนะครับ เขาบอกว่ายิ่งจะได้โชคมากยิ่งขึ้น แต่ก่อนที่คุณจะได้โชคนะครับ คุณอาจจะต้องไปทำบุญอะไรบางอย่างให้กับเพื่อนคุณคนที่ตายไปแล้วนะครับ ส่วนเลขเด่นเลขนำโชคได้แก่เลข6นะครับ3นะครับ3ได้แก่นะครับ ฝันเห็นปลานะครับ ฝันเห็นปลาบอกเลยว่าคนฝันเห็นบ่อยมากๆนะครับ ฝันเห็นปลาคนฝันเห็นปลามักจะถูกหวยนะครับ บอกไว้ก่อนมักจะถูกหวย ถูกลอตเตอรี่นะครับ รางวัลใหญ่ๆเลยไปเลยนะครับผม อย่างที่ไม่ถูกก็จะ3ตัวท้ายอะไรเงี้ยนะครับ ผมเคยฝันเห็นผมก็ถูกเหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ยฝันเห็นปลาเนี่ยค่อนข้างนำโชคในเรื่องของเป็นลาภลอยผมต้องบอกอย่างนี้ครับ ถ้าฝันเห็นปลาจะได้ในเรื่องของลาภลอยนะครับ ขอทำนายว่าคุณจะมีลาภนะครับ ที่คุณไม่ได้คาดคิด ซื้อลอตเตอรี่เล่นๆซื้อทิ้งๆ อันนี้คุณอาจจะถูกได้นะครับ ถ้าฝันเห็นปลานะครับ ตัวเลขเด่นเลขเด่นเลขดังของฝันเห็นปลาก็คือเลข8นะครับ อันดับ4นะครับ ได้แก่ฝันเห็นพระนะครับ แน่นอนนะครับ เรานับถือศาสนาพุทธนะครับ ฝันเห็นพระเนี่ยนะครับ พระก็คือเป็นเหมือนเขาเรียกว่า เป็นคนเผยแพร่ศาสนาเนาะนะครับผมก็ถ้าฝันเห็นพระเนี่ยนะครับแล้วเรานับถือศาสนาพุทธด้วยแน่นอนมันก็เป็นสิริมงคลกับตัวคนที่ฝันนั่นแหละนะครับเป็นสิ่งดีๆนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เราฝันเนี้ยเป็นฝันดีจัดเป็นฝันดีอันดับที่4เลยนะครับฝันเห็นพระองค์พระหรือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนะครับหรือพระที่คุณเคารพนับถือพระที่คุณบูชาเป็นประจำนะครับฝันนี้เป็นฝันมงคลเหมือนที่ผมบอกนะครับเรานับถือพุทธอยู่แล้วถ้าฝันแบบนี้บอกเลยว่าเป็นฝันมงคลนะครับทายว่าคุณจะได้รับโชคนะครับตามมาภายหลังจากที่ฝันนะครับไม่ช้าก็เร็วนะครับแต่ส่วนมากจะเร็วเนาะนะครับผม เลขนำโชคก็เลข8นะครับเหมือนกับปลาเลยนะครับ อันดับที่5นะครับได้แก่ฝันว่า ตายนะครับ ฝันเห็นว่าตายนะครับหรือว่าฝันเห็นคนตายนะครับอันนี้ผมขอเจาะจงว่าฝันเห็นคนตายแล้วกันนะครับผมอันดับ5เนี่ยก็คือฝันเห็นคนตายนะครับแปลว่าจะได้ลาภนะครับหรือหมดเคราะห์นะครับ หมดโศกนะครับ ยิ่งฝันเห็นว่าตัวเองตายเนี่ยนะครับก็คือหมดเคราะห์หมดโศกเจ้ากรรมนายเวรคุณได้ล้มหายตายจากไปแล้วนะครับก็คืออะไรต่างๆคุณแบบสิ่งที่ไม่ดีอ่ะมันได้ตายไปกับในฝันคุณแล้วนะครับ ต่อไปเนี้ยหลังจากคุณฝันนี้เสร็จแล้วคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับอันนี้สำหรับฝันลักษณะนี้นะครับต่อไปนะครับอันดับ6นะครับฝันว่าโดนแทงนะครับ ฝันว่าโดนแทงเนี่ยนะครับฝันว่าตนเองโดนแทงนะครับ หรือคุณอยู่ดีๆในฝันคุณเอามีดมาแทงตนเองนะครับหมายความว่านะครับคุณจะได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับถ้าเป็นพ่อค้าก็จะได้เปลี่ยนแนวการค้าใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าฝันว่าแทงสัตว์หรือแทงอะไรก็แล้วแต่ไปจนถึงขั้นตายนะครับอันนั้นอาจจะไม่ค่อยดีนะครับมันอาจจะทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจนะครับแต่ถ้าฝันว่าคุณแทงตนเองนะครับ แทงตนเองตายหรือว่าแทงตนเอง ตรงนี้ครับมันหมายความว่า คุณกำลัง ฆ่าสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับก็คือฆ่าสิ่งที่แบบที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันนะครับพร้อมกับคุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับถ้าฝันว่าโดนแทงเนาะนะครับความหมายจะประมาณนั้นนะครับ ต่อไปอันดับที่7นะครับอันดับที่7คือฝันเห็น พระจันทร์นะครับ ฝันเห็นพระจันทร์นะครับ ฝันนี้ผมบอกเลยไม่ค่อยมีคนฝันเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยติดอันดับเท่าไหร่แต่ฝันนี้ถือว่าเป็นฝันนำโชคมากๆนะครับฝันเห็นพระจันทร์นะครับ สวยงามเปล่งประกายนะครับเต็มท้องฟ้านะครับพระจันทร์นี่เต็มดวงเลยนะครับหมายความว่าคุณจะได้โชคลาภนะครับหรือ คุณอาจจะกำลัง มีลูกเร็วๆนี้นะครับผมส่วนเลขนำโชคผมให้เป็นเลข7นะครับผม ต่อไปอันดับ8นะครับฝันเห็นนกนะครับฝันว่าได้จับนกนะครับ หมายความว่านะครับ สัตว์ หรือว่านกนี่แหละครับที่คุณฝันเห็นเนี่ยมันจะนำทางมันจะนำโชคมาให้คุณนะครับถ้าหากฝันเห็นนกเนาะนะครับเลขนำโชคได้แก่เลข1นะครับ ต่อไปอันดับ8นะครับฝันเห็นเพชรฝันเห็นพลอยนะครับแน่นอนนะครับเพชรพลอยหลายๆคนก็กำลังอยากได้นะครับการฝันเห็นสิ่งเหล่านี้นะครับมันก็จะนำโชคมาให้คุณเช่นเดียวกันนะครับ คนที่กำลังมีครรภ์ถ้าฝันแบบนี้นะครับคุณจะได้บุตรที่แบบคือบุตรที่แบบมาค้ำจุนคุณเนี่ยนะครับบุตรที่มีวาสนาบารมีดีมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเป็นชายที่โสดนะครับก็มีโอกาสได้รับคนอุปถัมภ์นะครับหรืออาจจะมีคู่ดีๆเข้ามานะครับถ้าเจอคนอุปถัมภ์นี่คืออุปถัมภ์คุณจนรวยเลยผมบอกไว้เลยนะครับส่วนเลขนำโชคก็คือเลข8นะครับ ต่อไปอันดับที่9นะครับอันดับที่9นะครับได้แก่ฝันเห็นทองคำนะครับ ฝันเห็นสร้อยทองนะครับฝันเห็นทองฝันได้ใส่สร้อยก็ว่ากันไปนะครับ เป็นฝันที่โชคดีนะครับอันดับที่9นะครับก็หมายความหมายก็คือนะครับคุณจะได้เจอกับเพศตรงข้ามนะครับหรืออาจจะได้ มีบุตรน่ารักน่ารักออกมาเหมือนกันนะครับหรือจะได้ลาภนะครับจากข้าวของมีค่าจากสิ่งของที่คุณมีอยู่นี่แหละนะครับจะนำลาภมาให้คุณนะครับผม ต่อไปอันดับที่10นะครับ อันดับที่10นะครับฝันเห็นเลือดหลายๆคนบอกว่าโอ้โหฝันเห็นเลือดฝันบ่อยมากนะครับตื่นขึ้นมายังกลัวอยู่เลยนะครับซึ่งฝันเห็นเลือดเนี่ยไม่ใช่ฝันร้ายนะครับฝันเห็นเลือดเนี่ยความหมายเนี่ยคือดีนะครับแต่ต้องฝันเห็นเลือดนองหรือว่าเลือดออก ตามร่างกายตนเองนะครับต้องเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับขอท้ายว่าคุณกำลังจะหมดเคราะห์นะครับหมดโศกนะครับสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นกับคุณก่อนหน้านี้นะครับมันกำลังจะหมดไปแล้วนะครับต่อจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะครับคุณมีหนี้คุณก็จะหมดหนี้นะครับ ส่วนเลขเด่นก็คือเลข7นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับฝันนำโชคนะครับ ฝันนำโชคนี้นะครับถ้าหากว่านะครับคุณฝันแบบนี้นะครับก็แนะนำให้คุณนะครับหมั่นเสริมดวงนะครับทำบุญบารมีนะครับคือ ทำบุญยังไงก็ได้นะครับทำบุญไปแบบว่ากับสิ่งที่เรานับถือนั่นแหละไม่ต้องไปตามใครนะครับทำกับสิ่งที่คุณเคารพนับถือนะครับครูบาอาจารย์บิดามารดานะครับอันนี้แหละมันจะเกื้อหนุนคุณยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกผมเชื่ออย่างนั้นนะครับก็ขอให้ฝันดีๆลักษณะอย่างนี้นะครับเกิดขึ้นกับคุณประจำนะครับแล้วก็ให้ฝันดีๆอย่างนี้ดีกับตัวคุณในความเป็นจริงด้วยนะครับดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
กดติดตามช่องมหาเฮงทีวี และกดที่รูปกระดิ่งเพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ